ก็ขอสวัสดีนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วเราก็ สร้างคลาสกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ในคลาสฮีโร่ของเราเนี่ย บางครั้งในตัวเกมเนี่ยเราไม่ได้มีฮีโร่แค่ตัวเดียว แค่ชนิดเดียว นะครับ อาจจะมี knight มี wizard มีอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะสร้างมาอีกเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างคลาสอย่างนี้อีก อย่างนั้นเหรอ ไม่จำเป็นนะครับ เพราะโดยหลักการของ OOP แล้วเนี่ยเราสามารถนำคลาสพวกนี้เนี่ย มาสืบทอดได้นะครับ ก็มีวิธีการอย่างไร นะครับ เรามาทำมาเลยก็ไปที่โปรเจกต์ นะครับ add class ผมสมมติผมตั้งชื่อว่า knight knight นะครับวิธีการ extend คือการสืบทอด คลาสแม่นะครับ ก็ให้ใช้ colon ตามด้วยชื่อคลาสที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก็สร้าง constructor มาเลย constructor ชื่อเดียวกับชื่อคลาสนะครับ ทีนี้วิธีการกำหนดเนี่ยก็จะมีการกำหนดอย่างนี้นะครับ base dot hero name เท่ากับผมตั้งชื่อเป็น Titan นะครับ Titan base dot max hp เท่ากับ 250 นะครับแค่นี้เองเหรอนะครับ ถ้าสงสัย ก็ทีนี้เรามาดูกันที่เกมหนึ่งนะครับ เราก็มาสร้าง Object นะครับ Knight kn เท่ากับ new knight นะครับ ทีนี้เราก็มาเรียก ก็ไม่ต้องเรียกอะไรละ นะครับ อย่าลืมเรียก sprite แบบไอ sprite font มาด้วยนะครับ เราลองมาทดสอบดูว่า เอ๊ะ เราจะแสดงค่าของ ชื่อของ Knight เนี่ยว่ามันชื่ออะไรนะครับ ก็ ลองดู sprite bat dot docstring font ก็ kn เมื่อกี้นะครับ dot hero name ครับ new vector กำหนดตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ ผมกำหนดเป็น 100 100 color สีดำนะครับเราลองทดสอบดู เริ่มมาเห็นไหม มันออกมาเลย นะครับ ทีนี้เราลองมาสร้างอีกสัก ตัวหนึ่งนะครับ เอาเป็น wizard แล้วกัน นะครับเอาเป็น wizard ครับอย่าลืม extend มา class hero ก็สร้าง ให้เรียบร้อย wizard งั้นก็ base dot hero name เท่ากับ จินชื่อจิน base dot max hp เท่ากับ 80นะแค่นี้แหละ มาที่เกมหนึ่งแล้วก็สร้าง object เดิม Wizard นะครับ wizard เท่ากับ new wizard แล้วก็ลองมาแสดงค่าของมันดูนะครับ sprite bat dot drawstring font wizard dot hero name new vector 2นะครับเป็น100เอา200 color dot black นะครับให้ลองรันดูเราก็จะได้ชื่อของ wizard ออกมานะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราทำจริงๆเนี่ยในรายละเอียดของ Knight อาจจะมีเยอะกว่านี้อาจจะมีมากกว่านี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะมีการกำหนดอะไรยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมีวิธีแนะนำว่าเฮ้ยถ้าเราจะแสดงรายละเอียดของเคนทั้งหมดเลยล่ะ เราจะทำยังไง เราต้องมานั่งทำอย่างนี้ เขียนsprite bat dot string อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกอัน ถ้ามันมี 10 อันเราก็ต้องมาทำทั้ง 10 อันเหรอ ผมบอกว่าไม่จำเป็นนะครับ เราก็มาที่Knight ละกันนะครับขออภัยครับมาที่ class hero นะครับ hero มาตรงนี้ตรง class hero ตรงนี้นะครับ ก็มาสร้าง method เพิ่มขึ้นมานะครับ โดยใช้ชื่อว่า public string ใช้ชื่อเป็น method detail นะครับจากนั้นเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาdetail เท่ากับนะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับนี่เลยครับ hero name dot to string นะครับ แล้วก็บวกนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ย backslash n เนี่ย มีความหมายคือ new line นะครับ new line ก็คือการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วตามด้วยการเชื่อม string นะครับ ก็เชื่อม string ด้วยบวกนะครับ ก็ตามด้วยตัวนี้ max hp max hp dot to string นะครับ ทีนี้เราก็อย่าลืม return detail นะครับ กลับมาด้วย ทีนี้กลับมาที่เกม1นะครับ เกม 1 แล้วก็มาสร้าง sprite bat dot draw string นะครับ font แล้วก็ kn dot detail นะครับ จากนั้นก็ตำแหน่ง vector 2 100 100นะครับ color เป็น black นะฮะทีนี้เราลองรันดูเราก็จะได้รายการออกมา โดยที่เราไม่ต้องมาพิมพ์หลาย ๆ อันนะครับ